ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการ unbox นะครับผมเพราะว่าผมเคย unbox ตัวDUKEMON ไปแล้วรอบหนึ่งครับรอบนี้ก็จะเป็น unbox ในเวอร์ชันรอบที่2นะเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่ผมได้ทำการ modify ทำสีใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่าตัวแผงนะครับจะเป็นยังไงครับผมแต่ถ้าใครได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้ที่ผมทำรีวิวการพ่นสีอันนั้นเลยครับผมคือผมพ่นสีตัวDUKEMON นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับว่า จะเป็นยังไงครับผมมาแกะกันเลยครับเป็น Unbox Ver.2 นะครับผม แกะกันเลยนะครับนี่พอเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะเห็น ในส่วนของแผงและสีที่ผมได้ทำการ แกะ unbox ไปก่อนหน้านี้อันนี้จะเป็น Ver.2 นะครับเพราะว่าผมได้ทำการ modify สีนะครับพ่นสีใหม่นี่ครับเห็นครับ อันนี้จะเป็นแผง H2 นะครับผมนี่ดูสีนะครับผมเป็นสีทอง แวววาวแบบนี้เลยนะครับผม แผงถัดมาครับ นี่ครับดูครับสีทองแบบเงานะอันนี้จะเป็นแผง H1 นะครับนี่ H2 H1 นะครับนี่ครับดูครับสีทองแบบ จัดจ้านจริงๆตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นสีอยู่เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นแผง G ครับผมนี่ ดูผมดูความเงางามครับ แจ่มเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นแผง B ครับอันนี้จะเป็นสีโครมนะครับผมก็จะทำเหมือนสีคล้ายๆเหมือน เกาะเหล็กเหมือนอลูมิเนียมนะครับผมนี่ ก็จะเงาแบบนี้เลยนะครับ แผง B ถัดมาก็จะเป็นแผง D5 นะครับนี่ อันนี้ก็อย่างที่ได้เคยพูดไปก็อาจจะมีตำหนิในการพ่นสีนิดนึงนะครับผม แผงถัดมาครับ อันนี้จะเป็นแผง A นะครับผม นี่ดูสีเงางามเหมือนเกาะเหล็กนะผมเหมือนแบบชุดเกาะของ พวกแบบยุโรปสมัยเมื่อก่อนเลยนะครับนี่เป็นแผง A เหมือนกันนะแผง A จะมีทั้งหมด2แผงนะครับ นี่ชิ้นส่วนมันหลุดออกมาครับ นี่จะเป็นแผง F นะครับผมนี่น่าจะเป็นส่วนของโล่นะครับผม คือตัวเนี่ยโล่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นแผง D1 นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับผมก็จะเป็นสีดิบๆแต่ตอนแรกคิดว่าจะทำสีเป็นสีแดงเมทัลลิกนะครับแต่ว่า หาสีไม่ทันเดี๋ยวไว้ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็น่าจะไปหาสีแล้วก็จะแกะออกมาพ่นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมา ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเวอร์ชันสมบูรณ์ของตัวนี้จะเป็นยังไงครับอันนี้จะเป็น part ในส่วนของ part สีแดงนะครับเป็น part ใส เป็นแผง C1 นะครับผม ถัดมาก็ อันนี้จะเป็น ตัวในส่วนของฐานนะครับผมนี่ เป็นแผง CB นะ CE1 นะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นในแผงของ E2 นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวจอยตัวอะไรต่างๆนะครับผมตัวข้อต่อต่างๆนะครับจะอยู่ในแผง ในส่วนของ E1 แล้วก็ E2 นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับผมข้อต่อและจอยต่างๆนะครับ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็น part ใสสีแดงนะครับผม เป็นแผง C2 นะครับ นี่ แล้วก็นี่เป็นชิ้นส่วนที่หลุดออกมานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ทำการพ่นสีนะครับรู้สึกเหมือนกับว่าตัวชิ้นส่วนนะครับมันเหมือนจะหลุดออกมาง่ายกว่าเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าตัวสีไปกัดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่บางชิ้นส่วนก็ยังแน่นอยู่นะครับยังติดปกติอยู่นะแต่ว่าบางชิ้นส่วนเนี่ยคือหลุดออกมาเลยครับ น่าจะเป็นที่ ตัวเชื่อมนะครับมันอาจจะบางก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น part พิเศษนะครับจะเป็นเหมือน ที่อยู่ด้านหลังของปีกนะครับผมเนี่ยผมไม่ใช่ปีกครับเป็นผ้าคลุมนะครับผม ก็วัสดุจะเป็น พลาสติกจะเป็นคู่มือนะครับการประกอบก็ อย่างที่ได้เห็นไปนะครับคือตอนนี้ผมอยากจะทำสีนะผมให้เหมือน ที่แบบ นี่ครับเขาโฆษณาไปแบบนี้ตอนนี้คือสีทองผมได้แล้วนะครับผม สีเงินตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับแต่ว่า มันจะมีเป็นจุด เนี่ยเห็นไหมครับเป็นสีแดงตรงบริเวณหัวนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมว่าอยากทำเป็นสีแดงเมทัลลิกนะครับก็กำลังจะไป ตามหาสีอยู่นะไม่รู้ว่าจะทัน สีหรือน่าจะประกอบก่อนหรือเปล่านะผมเดี๋ยวไว้ น่าจะประกอบก่อนครับแล้วค่อยหาสีมาพ่นทีหลังนะครับผมเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าผมพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะติด ตรงสติกเกอร์หรือเปล่านะครับผม มันจะมีเป็นสติกเกอร์นะครับเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์ส่วนเนี่ยมันจะติดบริเวณ ในส่วนของเนี่ยจะเป็นเหมือนดวงตาด้านบนนะครับ ตอนนี้คือคิดอยู่ว่าสติกเกอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ติดนะครับผม ค่อยหาสี เดี๋ยวต้องดูก่อนครับถ้าสมมติว่าเวลาประกอบแล้วเนี่ยมันสีมันลงตัวแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ทำเป็นเมทัลลิกนะครับผมแต่ว่าถ้าสีมันยังดูไม่ค่อยเด่นชัดเนี่ยอาจจะทำเป็นเมทัลลิกนะครับเดี๋ยวไว้เราติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเวลาประกอบแล้วเนี่ยน่าจะเหมือนในนี้เป๊ะเลยนะผมเพราะว่าผมได้ทำการทำสีเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวว่าติดตามชมกันครับว่าเวลาประกอบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปประกอบนะครับน่าจะลงไปอีกประมาณสัก ไม่รู้ว่าจะหลังจากลงคลิปนี้แล้วน่าจะประมาณ 3-4 วันนะครับผมเพราะใช้เวลาในการประกอบนะเพราะว่า อาจจะติดธุระนะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับตัว DUKEMON นะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ผมว่าตัวเนี่ยน่าจะสวยแน่นอนครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมตัวนี้ก็น่าจะไม่พูดอะไรมากเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ สรุปก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคืออย่างที่บอกนะผมได้ทำการ modify ครับผมพ่นสีนะครับให้มีความเงางามนะครับให้ดูแบบ เหมือนใน หน้ากล่องนะผมให้ดูเหมือนมากที่สุดนะครับก็สุดท้ายแล้วก็น่าจะเหมือนนะครับเพราะว่าสีเนี่ยจะค่อนข้างจะอาจจะไม่ได้เงาเหมือน หน้ากล่องซะแบบซะทีเดียวนะผมก็เดี๋ยวไว้ลองมาประกอบดูอีกทีนึงว่าเวลาเราประกอบแล้วมันจะมีความลงตัวแล้วมันจะเงาแบบเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปประกอบนะครับถัดจากคลิปนี้นะผม ก็รอติดตามชมครับสำหรับใครที่ ต้องเตรียมดูแน่นอนนะเพราะว่าอาจจะสีเนี่ยคือ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เก็บตัวนี้นะครับหรือบางคนอาจจะเก็บตัวนี้ไปแล้วแล้วเห็นผม modify สีแล้วอยากจะแกะออกมา modify ต่อก็ น่าจะมีคนสนใจอยู่นะแต่ว่าแนะนำก่อนนะครับเวลาจะแกะออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ รบกวนผมระมัดระวังนะครับในการแกะนะครับเพราะว่าอาจจะชิ้นส่วนอาจจะหักได้นะครับผมที่เป็นตัวต่อกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้รอติดตามชมในคลิปประกอบนะผมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมนี่ก็เป็น digimon จากกันไปกับ DUKEMON นะครับในคลิป Unbox Ver.2 นะครับผมไปแล้วครับ